สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมวันนี้กุ๊กมี H1 เข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ H1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด สีน้ำตาลเข้มอมดำนะครับผมคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นเบาะ VIP เจ็ดที่นั่งมาแล้วนะครับผม รถของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในของคันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับผมเนี่ยครับ ถ้าเป็นโฉมนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นโฉมกระจังตั้งครับผมจะผลิตปีสิบหกถึงปีสิบแปดนะครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผมเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับแล้วคันนี้เป็นตัวท็อปเห็นไหมจะมีช่องเนี่ยครับ อ่ามีกล้องอ่าเนี่ยครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะครับผม เพื่อความสะดวกในการขับขี่และการเข้าจอดนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมใหญ่นะครับผมเป็น multi-reflector นะครับผมส่องสว่างไกลนะครับผมเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ ยามค่ำคืนนะครับนี่ครับ ไฟตัดหมอกเป็น daytime นะครับผมเนี่ยฮะเล็กๆแบบนี้นะโฉมนี้นะครับ คันนี้ขายพร้อมทะเบียนสวยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเลขตองสองนะครับ นะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มอมดำนะครับผมจอดในร่มจะออกเป็นสีดำนะครับผมแต่ถ้าออกแดดเนี่ยจะเอ่อเป็นสีน้ำตาล นะครับ สวยงามหรูหรานะครับดูนะฮะนี่เห็นปะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ นี่ ครับแล้วก็คันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนลายล้อแม็กเป็นตัวนิวแล้วนะครับตัวนิวก็คือไอตัวผลิตที่เป็นปีเอ่อสิบเก้ายี่สิบครับเนี่ยครับจะเป็นลายนี้แต่ว่าเป็นขอบสิบหกเหมือนกันล้อลอยจากโรงงานเหมือนกันนะครับผม ยางดีดอกเต็มนะครับผมปีสองพันยี่สิบครับผม ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยครับ เห็นไหม อ่านี่ครับ สีดีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเนี่ยครับสีน้ำตาลเงาๆเลยนะครับผม เห็นไหม อ่ะพอใส่ลายล้อแม็กที่เป็นตัวเอ่อของลายตัวนิวนี่ก็เข้ากันอยู่เหมือนกันนะฮะเห็นไหม เนี่ยครับ อ่านี่ นะครับผม อ่ามาพร้อมทะเบียนสวยนะครับตองสอง อ่านี่ครับกล้องหลัง นะครับผม นะครับตัวดีลักแท้แน่นอนครับมีโลโก้อยู่นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะ ก็จะมีประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่แล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมไอตัวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวกุ๊กไปอธิบายอีกทีในเอ่อตอนดูในภายในเนาะ นะครับเห็นไหม สีดีรอบคันเลยนะครับนี่เงาเงาเลยเนาะ เห็นไหมครับ สวยๆเลยนี่ นะคันนี้เป็นเบาะ VIP เจ็ดที่นั่งนะเดี๋ยวรายละเอียดภายในเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครหาอยู่นี่ตัวนี้ ออปชั่นครบเลยนะครับ นี่ครับ โอเค งั้นภายนอกเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กพามาชมภายในตัวรถกันต่อนะ ครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะห้องเครื่องนิดนึงเหมือนเดิมครับให้ดูห้องเครื่องก่อนนี่เห็นไหมฮะ เครื่องสวยๆใสๆแห้งๆเลยนะครับผมนี่มองเข้าช้อนเข้าไปข้างในฮะเห็นป่ะ นี่ครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะเห็นไหมฮะ โอเค เนี่ยครับ เนี่ยครับข้อดีของการซื้อจากเจ้าของโดยตรงเนี่ยครับก็จะได้ เนี่ยครับรถที่มันมีสภาพดีๆแบบนี้นะเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เครื่อง เอ สอง ครับผมที่ทุกคนตามหานะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์นะ แรงแล้วก็ประหยัดนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผม นะฮะ สำหรับโครงสร้างก็เนี่ยครับ แก้มซ้ายนะครับเห็นไหมไม่มีน็อตขยับนะครับผม เนี่ยครับ สำหรับฝากระโปรงหน้ามีขยับนิดหน่อยนะครับผมแต่ขยับในที่นี้ไม่ได้เกิดจากการชนหนักนะ แค่ถอดทำสีสะเก็ดหินฝากระโปรงเท่านั้นเองนะครับผมเพราะเนี่ยครับ ตะเข็บกับเม็ดอาร์คเขายังอยู่ครบนะฮะของฝากระโปรงเห็นป่ะนี่ นะครับผมแผ่นกันความร้อนก็อยู่ครบนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ขยับแบบจางๆนะฮะนี่ แค่ถอดทำสีสะเก็ดหินแค่ฝากระโปรงเท่านั้นเองเนี่ยครับแต่ตะเข็บเนี่ยเดิมอยู่นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ อ่ะเนี่ย แก้มเขาก็นี่น็อตฝานี่ไม่เอ่อน็อตแก้มก็ไม่มีขยับเลยนะแค่นั้นเองนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับผมก็จะเป็นเบาะเจ้าของเก่าทำเป็นเบาะ VIP เจ็ดที่นั่งมาให้แล้วนะครับผม เนี่ยครับสะดวกสบายมากนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะ เนี่ยครับ คันนี้ก็จะเป็นภายในสีครีมเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว Deluxe เป็นตัวท็อปของเขาอยู่แล้วนะครับผมนี่เห็นป่ะ เบาะ เนี่ยครับตึงๆ ไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับผม เนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผมรองรับต้นคอนะนี่ครับ จะมีเฉพาะตัว Deluxe นะที่ได้หัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับผม แล้วก็คันนี้นี่ครับเป็นพอเป็นตัวท็อปเอ่อตัวท็อปนี่ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่นะครับมีปุ่มกดจากด้านในตัวรถแบบนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายนี่ก็ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะฮะ แล้วก็รับรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมจากลำโพงรถได้แล้วก็ตัวนี้ ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ครับ จะมีเฉพาะในตัวท็อปในในเฉพาะตัว Deluxe นะ พวงมาลัยก็เนี่ยครับ มีถลอกนิดนึง นะ แต่รวมๆแล้วสวยงามนะครับผม เดี๋ยวไปดูระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันนะครับ ขอสตาร์ทรถก่อนนะ อ่า สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว test ระบบแอร์ แอร์ถ้าเป็นตัว Deluxe เนี่ยครับ ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ โอเค มาแล้ว นะครับผม นี่ หน้าจอของตัว Deluxe ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เนี่ยครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ navigator ให้ด้วยนะครับ ระบบนำทาง เดี๋ยวลองทดสอบกล้องดูก่อน อ่า กล้องใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ สำหรับกล้องตัวนี้ <clears throat> จะดีดีมากต่อการเข้าจอดนะครับผม เพราะว่า H1 เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมเอ่อ จะดูหน้าดูท้ายเนี่ยดูจากผ่านกล้องแล้วก็ซ้ายขวาพอเราเข้าจอดเทียบข้างเนี่ยมันจะสะดวกสบายมากเลยเนี่ยครับ มันจะเห็นทั้งหมดนะฮะ เนี่ยครับเห็นปะ นะครับผม นี่ครับเบาะด้านข้างคนขับก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะ เนี่ยครับ คอนโซลนี่ครับ ถ้าซื้อจากเจ้าของโดยตรงนี่ก็จะได้คอนโซลสวยๆเนียนๆเลยเห็นไหมไม่มีริ้วรอยเลย นะครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่ นะเอามาดูเลขไมล์กันบ้างนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมใช้ไปแล้ว เก้าหมื่นสามพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยมากๆนะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปดู แถวสองกันต่อ นี่ฮะ นี่ที่บังแดดนี่พลาสติกหุ้มยังไม่เอาออกเลยนะครับผมเห็นไหม นี่นะ อ่าสำหรับตัวนี้ที่บอกครับผมเจ้าของเก่าเขาแต่งเป็น VIP เจ็ดที่นั่งมาแล้วนะครับ ขึ้นลงสบายมากเลยถ้าใครเอ่อหาตัวที่ทำเบาะมาแล้วนี่นี่ครับ คันนี้ได้เลยเห็นไหม เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับผมนี่ครับ ก็จะมีปุ่มกดอย่างนี้นะฮะนี่ ปุ่มกดพนักพิงหลังเอนได้แล้วก็ นี่ครับที่รองน่องนะครับผม นี่สบายมากๆเลยเบาะขนาดใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับ ก็แล้วก็เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์รองรับต้นคอนะอันนี้นอนสบายเลยนะ นี่ถ้าเดินทางต่างจังหวัดไกลๆนี่สบายมากๆเลยนะครับ เห็นไหม เบาะหนังเห็นไหมฮะทำมาดีนะเนี่ยครับวัสดุเขาดีมากๆเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ฮะ ปะ นี่ นะ นี่ไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองมาเทสดูนะครับผม เอระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะสำหรับตัวเบาะนะครับ อ่าดูที่รองน่องบ้างนะฮะ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับ สะดวกสบายมากๆเลยแล้วเบาะเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ สำหรับครอบครัวที่ว่าเออมีคนตัว ใหญ่ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยนั่งสบายเลยนะครับผมไม่อึดอัดนะ เนี่ยครับอันนี้เป็นเบาะแถวสามนะครับ นี่เห็นไหมเบาะหนังสวยๆเลยไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับผม แล้วเขาก็ถอดเออเนี่ยพอทำเป็นเบาะ VIP ก็จะมีที่นั่งเห็นไหมก็จะกว้างมากเลยนะฮะ เนี่ย ขึ้นลงสะดวกมากเลยนะ สำหรับ สำหรับเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนี่ไปสบายเลยนะฮะ นะครับผมนี่ เนี่ยแล้วหลังคาเห็นไหมเนี่ยถ้าซื้อรถบ้านเอ่อรถบ้านโดยตรงเนี่ย เนี่ยครับซื้อจากเจ้าของโดยตรงมันจะได้เนี่ย ภายในสวยๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ อ่าแล้วก็ตัวท็อปนี่ก็จะมีจอบนมาจากโรงงานให้นะครับผมนี่เป็นระบบไฟฟ้านะ เนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู แถวหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับเบาะแถวหลังคันนี้นี่ฮะเห็นไหม เบาะหนังสวยๆเลยไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะครับนี่ มองช้อนเข้าไปเห็นไหม พอคันนี้เขาทำเป็นเจ็ดที่นั่งเขาเอาเบาะเอาออกไปแถวหนึ่งเห็นไหมก็นี่ กว้างขวางเลยนั่งสบายมากๆเลยนะครับ ถ้าครอบครัวไหน อยากได้แค่เจ็ดที่นั่งคันนี้ตอบโจทย์เลยครับนั่งสบายกว้างขวางนะฮะเห็นไหม เนี่ยฮะอ๋อแล้วคันนี้เขาก็นี่ครับ VIP เต็มระบบนะติดผ้าม่านมาให้รอบคันแล้วนะครับนี่ครับเห็นเปล่า ผ้าม่านมีรอบคันแล้วนะ ครับผมแล้วสำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะครับเนี่ยครับไม่มีชนแน่นอนครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผม อันนี้นี่ ฝาท้ายเห็นป่ะนี่ครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมไม่มีการถอดไม่มีการไขเลยนะ นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าม่านติดมายันอ่าฝาฝากระโปรงท้ายเลยนะครับผม นี่ครับฝาท้ายก็เนี่ยฮะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้เราเก็บเราทำให้ได้นะฮะ ส่วนเบาะด้านซ้ายนะครับ อ่านี่ครับ ด้านซ้ายนี่ก็ เบาะหนังตึงๆไม่มีขาดเลยเจ้าของเก่าเขาทำมาดีนะนี่ นะครับ สวยๆใสๆเลยนั่งสบายเลยเบาะกว้างขวางมากนะฮะดูนะฮะ เนี่ยขึ้นลงสบายเลยถ้า มีสมาชิกสักเจ็ดคนเนี้ยนั่งสบายเลยครับ นี่ครับ สีแต้มหัวน็อตจากโรงงานนะครับแต้ม คิว ซี นี่ ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะเนี่ยฮะ นี่ ตะเข็บเม็ดอาร์ค ออกจากโรงงานแบบไหนอยู่แบบนั้นครบนะครับผมนี่เดินเรียงตัวกันสวยงามเลยนะเนี่ยครับเห็นเปล่า โอเค นี่ฮะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ ไฮไลท์ของรถเลยครับผมนี่ แผ่นเพจประจำรถต้องมีนะครับผมนี่ครับ นี่เดิมๆครับผม นี่ครับ เบาะด้าน คนนั่งข้างคนขับนะครับเห็นเปล่า เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่ นะ แผงข้างประตูนี่ เห็นไหมครับไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนเลย มาพร้อมผ้าม่านนี่ครับ โอเค นะ ภายในของเอ่อของคันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ H1 สองจุดห้า DELUXE ปี สองพันสิบเจ็ด สีน้ำตาล เข้มอมดำคันนี้นะครับผมที่แต่งเบาะ VIP เจ็ด ที่นั่งมาให้แล้วนะครับผม สำหรับราคาของรถคันนี้นะครับผมตั้งไว้เพียงนะครับผม เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูมาจากช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมรับส่วนลดไปเลยนะครับผม สองหมื่น บาทครับผมราคาของรถคันนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่เพียงนะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกุ๊กได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า ครับผมหรือติดตามกุ๊กทางช่อง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งตัดเอ่ออย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยมี H1 ให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะครับผมและในอนาคตเนี่ยจะเพิ่มให้ถึง จะเพิ่มสต็อกให้ถึง ห้าสิบ คันนะครับผม เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีครับ